สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ภพเรือน ตัวของคุณดาวพระเกตุทับลัคน์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเกิดผลอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์บ้าง ดาวพระเกตุจะย้ายตั้งแต่วันที่ 30 มกราคมถึงวันที่ 28 มีนาคมนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนคนที่เกิดราศีกันย์ตามโหราศาสตร์ไทยก็คือ เกิดวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะเพื่อความแม่นยำเนาะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงที่ดาวพระเกตุทับลัคคะ เราเล็งไปที่ภพเรือนปัตตนีมีดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวราหูร่วมด้วย ว้าว Devil คุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามหรือเสน่ห์ของคุณจะดึงดูด ความรักเข้ามา เพราะว่า เล็งไปที่ภพเรือนปัตตนิเนาะแต่ก็มีทั้งในเรื่องของมีคนที่อิจฉาริษยาด้วยนะ ด้วยความโดดเด่นด้วยความ มีเสน่ห์ของคุณ แล้วก็ Ten of Wands สิบไม้เท้าขึ้นมา การมีภาระ หรือคุณกำลังแบกรับภาระเยอะขึ้นก็ได้นะคะ หรืองานจะมากขึ้น Ten of Swords จบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง เหมือนชีวิตจะดีมากๆ หลุดพ้นจากภาระหรือภาระหนี้สินภาวะของปัญหาต่างๆ The World ขึ้นมา แล้วก็ Empress ขึ้นมา Justice ว้าว The Sun The World ว้าว ไพ่ที่ดีที่สุดขึ้นมานะคะ แล้วก็ King of Wands ความสำเร็จในเรื่องของการงานโดดเด่นนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาภาระที่มันหนักอึ้งได้ Judgment ถึงเวลาแล้วที่คุณจะโชคดี แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการหลุดพ้นจากวิบากกรรมต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่ขยายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือเตือนอะไรคุณกับไพ่ขยายนะคะ สักยันต์ขึ้นมา มนตราคาถาอักขระแรงครูประจำกาย พระราหูนำสมัยดวงแข็ง อิทธิพลเมาเมา ลุ่มหลงเสี่ยงสูง โอ้ชีวิตที่เหมือนคุณดวงแข็งเนาะฆ่าไม่ตาย ใครทำอะไรคุณก็เหมือนทำไม่ได้ ใครที่บั่นทอน ใครที่ทำร้ายคุณนะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ดวงของคุณแข็งมากๆในช่วงนี้ แล้วก็ พระเสาร์ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงแพ้ชนะอดทนเร็วและแรงทรหด เหมือนคุณกำลังจะผ่านเคราะห์เนาะ งั่งมหาเสน่ห์เย้ายวนการกิจเรื่องทางโลก คุณจะมีเสน่ห์ ไพ่ของความเจ้าเสน่ห์ขึ้นมา3ใบ เหมือนคุณจะมีเสน่ห์ มีเรื่องของการ ใช้เสน่ห์ได้เป็นประโยชน์ด้วย เสน่ห์วาจา เสน่ห์คำพูด เสน่ห์ตัวของคุณจะดึงดูดโอกาสของการได้ สิ่งดีๆ อาจจะพูดจาช่วงนี้ดูมีเสน่ห์ เหมือนมีมนต์คาถา มีคนรับฟัง มีคนเชื่อถือ แล้วก็ เหมือนตัวคุณโดดเด่นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าชีวิตของคุณอยู่ในโหมดของความ มีความสุขเนาะ อาจจะเคยอยู่ในจุดที่สูงที่สุด มีกินมีใช้ มีชีวิตที่สุขสบาย เป็นคนที่ friendly มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่อาจจะ คนรอบข้างมองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็ ดูเป็นคนมีเงิน ด้วยความที่คุณเกิดมาอยู่ในวงสังคมที่ดีหรือ บ้านที่หรูหรา บ้านที่ใหญ่โตอะไรแบบนั้นก็ได้ในบางท่าน ดูชีวิตของคุณ มันมีความสุขมากๆเนาะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่มองโลกอย่างที่บอก มองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวก แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีไหวพริบดี เป็นคน มีความสุขอะค่ะ คนอื่นมองคุณว่าคุณมีความสุข อยู่บนความสบายใจ ความสบายกายอะไรแบบนั้น แต่ มันมีจุดหนึ่งที่มาเปลี่ยนชีวิตคุณ ดูทุกอย่าง เป็นปัญหาไปหมด เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตคุณมัน หมดสิ้นทุกอย่าง บางท่านก็เป็นหนี้เป็นสิน ความรักก็เลิกลา หรือเจอบททดสอบที่หนักมากๆ ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปเลย หลุดพ้นจาก บางสิ่งบางอย่าง เหมือนชะตากรรมของคุณมันถูกขีดมาค่ะ ให้เจอกับ บททดสอบ คุณได้เจอสิ่งที่มันมีความสุขมากๆ แล้วก็เจอบททดสอบที่เข้ามาในช่วงนี้ อาจจะเป็นภาระของในเรื่องของการ ทำงานหรือ การเงินดูติดติดขัดขัดไปเลย หรือบางท่านก็หมดตัวไปเลย อาจจะเป็นปัญหาของการถูกหลอกถูกโกง หรือ การเชื่อการไว้ใจคนแบบนั้นก็ได้ ตอนนี้คุณน่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในชีวิตที่แบบ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยพลิกฝ่ามือเลย อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง การได้เริ่มต้นงานใหม่ การได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ปลดเปลื้องภาระหนี้สินต่างๆ บางท่านอาจจะติดลบไปเลยก็ได้ ตอนนี้คุณดูฟื้นตัวมากขึ้น หลุดพ้นจากวิบากกรรม มีเกณฑ์จะได้ ชีวิตที่ balance มากขึ้น ชีวิตที่มีความยุติธรรมมากขึ้น คุณเคยให้ความช่วยเหลือคนอื่น เคยใจดีกับคนอื่น ตอนนี้จักรวาลจะใจดีกับคุณ ชีวิตของคุณจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะคะ บางท่านก็เนาะถูกหลอกถูกโกงจนหมดเนื้อหมดตัวก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะ เจอกับคู่ชีวิตที่ เหมือนเขามาหลอกคุณอะ หลอกจนหมดเนื้อหมดตัวก็เป็นไปได้ ตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังหลุดพ้นจากวิบากกรรมต่างๆ ชีวิตที่จะมีความสุขมากขึ้น ชีวิตที่กำลังจะก้าวไปสู่จุดสูงสุด การได้ตำแหน่งหน้าที่งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือชีวิตที่จะมีความสุขมากขึ้นต่อจากนี้นะคะ10ดาบจบแล้วอะค่ะ เพราะ10ดาบนี่คือมันสุดๆแล้ว ไม่มีอะไรที่มันมากไปกว่านี้แล้ว คุณจะได้เหมือนกับชีวิตที่จะพลิกฝ่ามือ คุณจะเข้าสังคมมากขึ้น ชีวิตที่จะพบปะสังคมใหม่ๆ ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เหมือนสัมผัสพิเศษ คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวของคุณเองว่าคนไหนน่าคบ คนไหน คุยด้วยแล้วสบายใจ หรือคนไหนมาดีมาร้ายคุณจะรู้หมด ชีวิตที่จะก้าวหน้ามีความอุดมสมบูรณ์ มีเงินมีทอง สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงฐานะตัวเองจากติดลบให้กลายเป็นมีเงินมีทองได้ด้วยไหวพริบด้วย เหมือนโชคชะตาเนาะ เหมือนคุณเป็นนักลงทุนด้วยนะในบางท่าน ยอมแบบกล้าได้กล้าเสียแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ตอนนี้คุณทุ่มสุดตัวทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันใช่ รู้สึกว่านี่แหละเซนส์สัมผัสคุณบอกได้ว่าคุณจะต้องทำสิ่งนี้ มีเกณฑ์ที่ชีวิตที่จะพลิกฟื้นกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การเป็นคนใหม่ที่หันหลังให้กับปัญหาต่างๆ เป็นคนใหม่ที่หลุดพ้นไม่เชื่อใครง่ายๆอีก เพราะอย่างที่บอกคุณมองโลกในแง่ดีและเชื่อคนง่ายเนาะ ก็ตอนนี้คุณเป็นคนแกร่ง เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ตรงไปตรงมา หรือเป็นคนที่สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ดี คุณรู้ว่าสิ่งไหนควรให้ตัวเอง สิ่งไหนควรจะปฏิเสธ แล้วก็ตัดปัญหาชีวิตได้ เบ็ดเสร็จเด็ดขาด อะไรที่เป็นปัญหาคุณจะไม่เอามา ใส่ใจ หรือไม่ก็จะไม่เอามาข้องเกี่ยวในชีวิตอีก เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไร การงานในช่วงที่ดาวพระเกตุอยู่ในภพเรือน ตัวของคุณคือดาวพระเกตุทับลักษณ์นะคะ ลงทุน อย่างที่บอกคุณกล้าได้กล้าเสียในช่วงนี้เนาะ เป็นช่วงที่คุณแบบ ฮึดสู้เนาะ แล้วก็ รอผลรายได้ที่มันจะเกิดขึ้น รอผลตอบรับที่กำลังจะเกิดขึ้น แม่ขึ้นมา บางท่านก็อาจจะเป็นช่วงที่นารีอุปถัมภ์ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์การได้เงิน มีเกณฑ์การได้การงานที่ถูกช่วยเหลือ บางท่านก็ได้เจ้านายที่เป็นผู้หญิงก็ได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะถูก support หรือคุณจะเจอคนที่ใจดี สับพร้อมสับ ชีวิตที่ดูมั่นคง เหมือนการงานดูมั่นคงมากขึ้น ตื่นรู้ขึ้นมาอีกแล้ว งานดูได้โอกาสใหม่ๆในเรื่องของงานที่จะทำให้คุณเกิดความสำเร็จ ความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของงาน มีเกณฑ์การได้ตำแหน่งใหม่ ในบางท่านถ้าไม่ได้ออกจากงานเก่าก็มีเกณฑ์ได้ตำแหน่งใหม่ หรือ งานที่มันมีความก้าวหน้าและก็มั่นคงมากขึ้น บางท่านก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะตัดปัญหาหลุดพ้นจากการเหมือนคนรอบข้างเนาะที่แบบอิจฉาคุณอะเมื่อคุณได้ดีเขาก็อิจฉาทำทุกอย่าง แล้วก็ตอนนี้คุณดูกลับมาฟื้นตัวมากขึ้น มีคนยอมรับในตัวคุณ ผู้ใหญ่ให้การเล็งเห็นกับในด้านดี ในด้านที่ความขยันอดทนของคุณ การไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคของคุณ ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการตอบรับในด้านดี บางท่านอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของตัวบทกฎหมายที่ผ่านมา ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกแก้ไขจบปัญหาต่างๆ ชีวิตที่กำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากๆ ถึงจะมันเป็นแค่ก้าวเริ่มต้น แต่มันเป็นก้าวเริ่มต้นที่ดี บางท่านก็ปิดจ็อบปิดดิวได้ ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ โอกาสใหม่ของการเปลี่ยนแปลงชีวิตกำลังจะเข้ามา The Sun ชีวิตที่มีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ การงานดูเติบโต หรือไม่ก็ภาวะของการแบบไม่ต้องแบกรับแล้ว ไม่ต้องแบกรับอารมณ์ความรู้สึกของใครๆ ตอนนี้คุณเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ แล้วก็ปลดปล่อยสิ่งที่มันอึดอัดมากๆ เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับคนก็ได้ในที่ทำงานเนาะ คุณดูหันหลังหันหลัง หรือไม่ก็เลี่ยงที่จะเผชิญปัญหาที่จะต้องปะทะเนาะ แต่ตอนนี้คุณใช้ในเรื่องของการทำงานที่หนักหน่วง ทำให้คุณผ่านพ้นกับคนที่ทำร้ายคุณ หลุดพ้นเพราะว่าอะไร เพราะคุณจะเติบโต การงานดูโดดเด่น อาจจะถูกเสนอชื่อกันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนั้นก็ได้ ดูคุณก้าวหน้าไปมากๆ แล้วก็ทิ้งห่างจากคนที่อิจฉาริษยาคุณมากๆด้วย ชีวิตที่ก้าวกระโดด งานที่มีเกณฑ์ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ The Sun ขึ้นมา ชีวิตที่รุ่งเรืองมากๆนะคะ ในเรื่องของงานประสบความสำเร็จ แล้วก็ตื่นรู้จักจิตวิญญาณ ตื่นรู้จักภายในว่าคุณ มีชีวิตที่ดีได้ด้วยตัวของคุณ ไม่จำเป็นต้องพึ่งใคร ไม่จำเป็นที่จะต้อง ยืนบนลำแข้งของคนอื่น ตอนนี้คุณดูมีความสุขมากๆ balance ชีวิตได้ดีมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ Strength บางท่านก็ถูกหวยรวยเบอร์หรือโชคดีมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ คุณดู อาจจะใช้ชีวิตแบบไม่ได้ ระมัดระวังอะไรในเรื่องของการเงิน อาจจะมี เสียเงินเสียทองมาก่อนหน้านี้ หรือ อาจจะฟุ่มเฟือยก็ได้เนาะ กินหรูอยู่แพงฟุ่มเฟือย อะไรแบบนั้นก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้คุณ ดูมัธยัสถ์มากขึ้นดู เพราะว่ามันมีภาระเข้ามา บางท่านอาจจะซื้อบ้านซื้อรถ มันมีรายจ่ายที่เข้ามา บางท่านก็เป็นเรื่องของการเดินทาง การปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัย เหมือนชีวิตของคุณ ในเรื่องของการเงิน มันอาจจะปรับตัวได้ดีขึ้น หรือสามารถที่จะ balance กับ เงินที่เข้ารายรับรายจ่ายได้ดีมากขึ้น บางท่านก็ระวังในเรื่องของการเสียเงินกับสุขภาพของตัวเองนะคะ แต่การเงินยังไงก็คืบหน้ามากขึ้น บางท่านก็รอเงินอาจจะได้เงินในช่วงนี้ เงินจากการแบบทำงานไปแล้วก็มีโอกาสจะได้เงินในช่วงนี้ ก้าวข้าม ชีวิตที่กำลังดีขึ้นนะคะ การเงินกำลังฟื้นตัวในบางท่านถ้าติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงินหรือถูกหลอกถูกโกง ก็มีเกณฑ์ที่การเงินของคุณจะฟื้นตัว คุณจะปกป้องตัวเองได้ ถ้าใครเข้ามาขอยืมเงินหรือค้ำประกันต่างๆ ขอให้คุณ ปฏิเสธนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่ได้ของคุณคืนแน่นอน กำลังวังชาเกิดขึ้น The Sun ขึ้นมาค่ะ มีเกณฑ์ที่ชีวิตในเรื่องของการงาน หรือการได้เงินก้อนจะมีเข้ามา เงินจากความขยัน เงินจาก การลงทุนหรือเงินต่างๆ มีเกณฑ์การที่ใครรอเงินได้เงิน คุณจะเอาอยู่ค่ะ คุณจะจัดการได้ในเรื่องของการเงิน แล้วก็สามารถที่จะ ขจัดปัญหาไปได้หรือแก้ไขปัญหาได้อย่างดี มีเกณฑ์การท่องเที่ยวนะคะ เสียเงินกับการท่องเที่ยว เสียเงินกับ ตัวเองก็ได้ บางท่านเสียเงินกับ โรคภัยไข้เจ็บอะค่ะ ที่มันเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แต่ว่ารายรับก็ยังจะมีมากกว่ารายจ่ายนะคะ เรื่องของสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพระเกตุทับลักษณ์ยังไงก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะ เป็นช่วงที่คุณจะเหมือนกับ ฝันแม่นในช่วงนี้ก็ได้ในบางคนก็เป็นเวลาของการแบบดึงดูดในเรื่องของการเงินการทอง ก็ช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะ ก็พยายามที่จะต้อง balance ร่างกายเนาะ แล้วก็บางท่านอาจจะช่วงนี้ เดินทางบ่อยค่ะ ระวังในเรื่องของการกิน อาจจะท้องเสียหรือปวดท้องแบบนั้นก็ได้นะคะ บางท่านก็ช่วงนี้เดินทางบ่อยมากๆ อย่างที่บอก ระวังในเรื่องของการขับรถเร็ว ค่ะ ดูน้ำหนักตัวคุณก็จะขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ระวังในเรื่องของการกินด้วย แล้วก็ เหมือนถ้าคุณมีปัญหาด้านสุขภาพมันจะเคลียร์ได้ แล้วก็เจอหมอดียาดีในช่วงนี้ ชีวิตที่จะมีความสดใสจะกลับมาหาคุณนะคะ เหมือนคุณจะ balance ชีวิตของตัวเองได้ การทำงาน การเที่ยว การนอนพักผ่อนให้เพียงพออะไรแบบนั้น เหมือนคุณจะปรับชีวิตได้ดีขึ้น แล้วก็บางท่านได้โชคลาภจากความฝัน ถ้าบางท่านเคยเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนหน้านี้ คุณจะได้โชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็10ดาบขึ้นมาก็ต้องระวังในเรื่องของการผ่าตัดด้วยนะคะ การผ่าตัดใหญ่อะไรแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของ บทสรุปจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงที่ดาวพระเกตุทับลักษณ์คุณ บทสรุป ชีวิตที่จะมีการ คิดไวทำไว คิดเร็วทำเร็ว หรือช่วงนี้คุณจะจัดการปัญหาได้ดีมากๆ ชีวิตที่จะโผบินอาจจะก้าวกระโดดในเรื่องของการงานหรือ การได้เข้าวงสังคมก็ได้แรงดึงดูดขึ้นมา สองถ้วยขึ้นมา คุณจะได้รับการ support คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะถูกหยิบยื่นข่าวดีให้ในช่วงนี้ หรือชีวิตที่จะได้รับการอุปถัมภ์เนาะ ซื่อตรงขึ้นมา บางท่านได้เซ็นสัญญาได้ทำสัญญารอการ เซ็นสัญญาอนุมัติบางสิ่งบางอย่างคุณจะได้รับนะคะ มีเกณฑ์การได้เงินก้อนด้วย เก็บงำขึ้นมา เงินก้อน หรือบางท่านได้เก็บเงินเก็บทอง หยุดพักขึ้นมา มีเกณฑ์ที่บางท่านอาจจะหมายถึงการเดินทางท่องเที่ยว การ หยุดพักผ่อน อาจจะสู้รบในเรื่องของการงานมาเยอะเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะได้พักผ่อนบ้าง ได้รับการ เปย์บ้างจากคนรักคู่ครอง หรือช่วงนี้ถ้าใครรอ อยากจะได้โอกาสของการได้คู่ก็มีโอกาสได้เจอนะคะ แต่ต้องศึกษากันดีๆ แล้วก็เหมือนกับต้องเรียนรู้กันไปยาวๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่เงินทองจะเพิ่มพูนนะคะ ง่ายขึ้นมาอุดมสมบูรณ์ด้วยเรื่องของทาง มหาเสน่ห์ก็อาจจะพูดจะช่วงนี้ก็ดีลงานได้ ได้คู่ค้าคู่สัญญา แล้วก็ มีคนมาลุ่มหลงคุณ อย่างที่บอกคุณมีเสน่ห์ค่ะ ก็ประมาณนั้น ก็มีทั้งสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังในเรื่องของอารมณ์ของคุณ ระวังในเรื่องของคนที่เข้ามาหาคุณ อาจจะมาหลอกมาโกง หรือมาหวังผลประโยชน์กับคุณก็ได้นะคะ เดวิลคือการ ถูกอิจฉา หรือไม่ก็ การถูก หลอกถูกโกงแบบนั้นก็เป็นไปได้ค่ะ เหมือนวิบากกรรมมันกำลังจบสิ้นไปจากคุณแล้ว ช่วงนี้ชีวิตของคุณจะเหมือนเริ่มต้นใหม่ การ rebirth เกิดใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ หรือ บางท่านได้มรดกจากความสูญเสียก็เป็นไปได้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ให้ทิปให้แตงหมอหนิงมา ขอบคุณไว้นะตรงนี้ด้วย แล้วก็เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ